จอนนี่พี่หลิวครับ
ครับพี่
จอนนี่เอ่อล่าสุดคุณหมอบอกอาการลูกสาวเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ลูกสาวถอดสายท่อท่อช่วยหายใจแล้วพี่ ลูกเริ่มอ่าครับพี่อาการเริ่มดีขึ้น
อ๋อ โอเค
รู้สึกตัว
พ้นขีดอันตรายแล้วใช่ไหม
ลืมตาได้ ครับต้องรอดูอาการไปอีกเรื่อยๆพี่เพราะมันเป็นเรื่องของการกระทบกระทั่งของสมองครับพี่
อื
แต่เบื้องต้นได้ถอดช่วยหายใจผมก็ใจชื้นแล้วพี่
ม เออใช่ถือว่าเป็นข่าวดีว่าเออโอเค
เออ อ่า
เออนะแล้วเดี๋ยวก่อน
พี่ขอบขอบ
แล้วคุณแม่คุณแม่คุณแม่ยายเป็นไง
คุณแม่ยายก็ตอนนี้ก็อาการทรงๆแต่ทั้งก็ไม่ได้ รอดูผลของทางสมองอีกทีครับนี่ครับ
รู้สึกตัวดีหรือเปล่า
รู้สึกตัวรู้รู้สึกตัวอยู่ครับพี่
อ้าวโอเคถ้างั้นก็พ้นขีดอันตราย
ครับ
งั้นพี่หลิวตอนนี้ทุกๆอย่างเริ่ม
ครับพี่
อยู่ในสภาวะดีขึ้น งั้นพี่หลิวขอถามหน่อยมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไง
ครับ ลูกผมไปนอนบ้านยาย แล้วยายก็เลยขับมอไซค์มาจะมาส่งลูกที่ที่ทุ่งนาที่ผมมาหาพ่อกับแม่เนี่ยแหละพี่
เมียอยู่
พอมาถึงหน้าทุ่งนาผมปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนครับ
เหรอชนเต็มเต็มเลยเหรอ กระบะมันเมาไหม
เต็มเต็มเลยพี่ ไม่ครับไม่ครับ
แล้วหนีไหม
ไม่หนีพี่น้องมันก็ช่วยอะไรทุกอย่างอยู่ครับ
อ๋อโอเค
มันก็เป็น เอฟซี ผมครับ
ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ด้วยเป็นอุบัติเหตุจริงๆด้วยถูกไหมโอเค
ใช่ ใช่อุบัติอุบัติเหตุจริงๆพี่
เอาได้เพราะว่าประชาชนเขาก็ถามกันมาเยอะเหลือเกินเกิดอะไรเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเกิดได้
โอเคก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุโอ้แต่เป็นอุบัติเหตุที่แบบ
ครับ ครับ ครับพี่
เที่ยวนี้คือร้ายแรงมากนะ
ครับพี่ ร้ายแรงมากพี่ครับพี่
หนักหนามากนะ อืม
ครับขอบคุณพี่มากนะครับ
พอพี่หลิวรู้อ่ะเออเฮ้ยพวกเรารักเราแล้วก็เป็นห่วง
ครับพี่ขอบคุณพี่พี่สื่อพี่สื่อมวลชนทุกสื่อนะพี่นะ
เออทุกคนเราเป็นห่วงลูกเรา อืม
ครับพี่
เอามีอะไรจะกล่าวบอก
ขอบคุณพี่มากๆครับ
พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนหน่อย
ขอบต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับครอบครัวผมผมและภรรยาขอบพระคุณทุกท่านเบื้องต้นตอนนี้น้องได้ถอดท่อหายใจแล้ว
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
โอเคก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุโอ้แต่เป็นอุบัติเหตุที่แบบ
ครับ ครับ ครับพี่
เที่ยวนี้คือร้ายแรงมากนะ
ครับพี่ ร้ายแรงมากพี่ครับพี่
หนักหนามากนะอืม
ครับขอบคุณพี่มากนะครับ
พอพี่หลิวรู้อ่ะเออเฮ้ยพวกเรารักเราแล้วก็เป็นห่วง
ครับพี่ขอบคุณพี่พี่สื่อพี่สื่อมวลชนทุกสื่อนะพี่นะ
เออทุกคนเราเป็นห่วงลูกเรา อืม
ครับพี่
เอามีอะไรจะกล่าวบอก
ขอบคุณพี่มากๆครับ
พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนหน่อย
ขอบต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับครอบครัวผมผมและภรรยาขอบพระคุณทุกท่านเบื้องต้นตอนนี้น้องได้ถอดท่อหายใจแล้วแล้วก็
นะครับ
แล้วก็น้องเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกตัว เริ่มรู้สึกตัวดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังพูดยังไม่ได้นะครับ แต่ร้องร้องไห้ดิ้นอะไรอยู่ครับตอนนี้ต้องรอดูอาการของคุณหมอไปตลอดทุกชั่วโมงครับ
อ้าว
ครับพี่
พี่หลิวเป็นกำลังใจนะแล้วพวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจแล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ
ครับ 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 ครับครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ได้โอเคสวัสดีครับจอนนี่ยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ครับ
ตามได้นะครับ ช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ